มาค่ะ มานั่งเล่นตรง ตรงนี้กันเนาะ มานั่งเล่น ชมบรรยากาศ กันไปค่ะ
ฮุกกี้
ไอแสบมันเห็นลูกบอลไม่ได้นะคะ มัน มันเห็นบอลแล้วมันจ้องอย่างเดียวเลยค่ะ ดูค่ะ เด็กน้อยสองคนนู่น มีลูกบอลอยู่นะคะ ไอ้นี่ก็จ้องอย่างเดียวค่ะ เพราะว่าเห็นบอลไม่ได้นะคะ ชอบจะไปเอาของเขา วันนั้นก็คาบ คาบลูกบอลของเด็กน้อยมา
ไหนฮุกกี้ไหน
อันนึงแล้วค่ะ นี่ก็ เห็นแล้วนะคะ จ้องแล้วค่ะ จ้อง จ้องจะเอาบอลนะคะ <laughs> ไม่ได้จ้องอะไรนะ บอลอย่างเดียวค่ะ เห็นเด็กน้อยเล่นไม่ได้
สั่ง
ฮกกี้มันมันชอบอันนี้ไงลูก ฮกกี้มันจ้องบอลอย่างเดียวเลยค่ะ พี่พี่น้องๆค่ะ พี่พี่ป้าป้าครับฮกกี้จะเอาบอลอย่างเดียวเลยครับ นู่นเห็นไหม ฮกกี้เห็นบอลไม่ได้นะคะ คือ ชีวิตจิตใจคือต้องได้บอลนะคะ นอนแล้วค่ะ นอนจ้องบอลแล้วค่ะ เด็กหนุ่มสองคนก็เล่นบอลนะคะ นี่ก็อย่างเดียวค่ะ อยากได้บอลแน่นอนเลย บอลเต็มบ้านเลยค่ะบอล
มันไม่รู้สีฟ้าสีแดง
โอ้ย
นู่นหายหมด
หายหมดที่ไหนหรอก
เอาไปทิ้ง
ไปทิ้ง เอาไปทิ้งที่สวนวัว ทิ้งสวนวัวก็ลูกใหญ่ ทิ้งไว้ข้างบนบ้านอีกว้ายตาย เยอะแยะเลยค่ะ
ฮกกี้มันบอกแม่ไหวก็ต้อง
ดูนะคะฮกกี้จะมีปะตะ ปฏิกิริยายังไง ถ้าเห็นลูกบอลนะคะ หูตั้งหูแล้วค่ะ อุ้ยฉันจะเอาให้ได้นะคะเนี่ย ฉันจะเอาลูกบอลพวกนั้นให้ได้นะคะ ฉันจะเอาให้ได้เหมือนวันนั้นนะคะ ฉันเอามาได้นะคะเนี่ยอุ้ย ฉันเห็นบอลไม่ได้ ฉัน ฉัน ฉันกระจิตกระใจฉันไม่อยู่แล้วนะคะ ช่วยฉันด้วยค่ะ ช่วยฉันด้วย โอ๊ย <laughs> แม่น้องผักบุ้ง หมามันชอบบอลค่ะ มันชอบบอลตั้งแต่ ดูสิคะ มันชอบบอลตั้งแต่ตั้งแต่เกิดตั้งแต่เล็กๆเลยค่ะ
Was ist los?
บอลเนี่ย เห็นไหม อยากได้บอลด้วย
Was
<laughs> ฮุกกี้
ist
แม่บอกว่าอะไร อยากได้บอลค่ะ ดูสิคะ เห็นเขาเตะบอลไม่ได้นะคะ นั่นน่ะ ไปอยากให้บอลเขาได้ยังไงล่ะลูก เขาไม่ให้เองหรอกโอ้ย
กลับไม่ให้หรอก
ไม่ได้ ฮุกกี้ เขาไม่ให้ ไม่ใช่บอลเองนะ จะเถียงเอาได้ยังไง เถียงทุกวันเลย เรื่องบอลเนี่ย จะเอาชนะให้ได้นะ เรื่องบอล พาดูดอกไม้นะคะ ดูดอกไม้ก่อน
โอ้
บูส
Fuß, sitz, sitz.
ไปให้กี้กลับบ้านกันค่ะ ระวังนะคะ อย่าไปถ่ายคนอื่นนะลูก มาดูหมากันค่ะ หมาตัวแสบ จะเอาบอลอย่างเดียวค่ะ รีบพากลับบ้านเลย ก็นี่ ไป มาเลย
ไปกันกลับบ้าน
พากันกลับบ้านค่ะ ไปดูดอกไม้ตรงนู้นดีกว่า
ไปจ้า
ไปให้ ไปเลยจ้า พาไปดูดอกไม้นะคะ ดอกไม้ตรงนั้นสวย
Stop ก่อน นี่ค่ะ
มาดูค่ะ ดอกไม้กันสวย ดอกไม้สวยค่ะ บุ้งพาเดินดูรอบๆดอกไม้เลยค่ะ ดูใกล้ๆเลยค่ะลูก เดินดูใกล้ๆเลยค่ะ เดินดูดอกนี้อย่าเดินเร็วสิลูก พาเดินดู สวยไหมคะ สีขาวด้วย สีขาวด้วยค่ะ สีชมพูข้างบน
สีแดง
สีแดงค่ะ สีน้ำเงินค่ะ มีไหม
สีน้ำเงินไม่มี มีแต่สีม่วง
ไปเลยค่ะ
ไปเลย
ไปค่ะ เดินทางกลับบ้านกันค่ะ เดินทาง
ไปกับหมา
เอาหมาก็เอาไม่ ไม่ ไม่นี่นะคะ หมามันแรงกว่า กว่าแม่นะคะ
ไปกัน
นู่นไปดูดอกไม้ตัวนั้นลูก ดอกไม้ตัวนั้นสวย
ไม้ดอกไม้สวย
ดอกไม้ตัวนั้น อันนี้ดอก ดอก
นี่ค่ะ